สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ก็ห่างหายไปหลายอาทิตย์แล้วนะคะท่านผู้ชม หมกมุ่นอยู่กันเนี่ยแหละค่ะ เด็กๆทั้งหลายเนี่ยค่ะ ก็คือว่าอ่าเป็นกรงรวมเนาะ เราก็อยากรู้ว่าอ่าลูกๆของกรงรวมจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ คุณตาก็เลยใส่กรงให้ ปรากฏว่าเขาก็ฟักออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยายก็ทำหน้าที่แม่นมตั้งแต่เขาฟักออกจากไข่เลยค่ะ สนุกสนานตื่นเต้นอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ งวกซ้ายงวกขวางวกซ้ายงวกขวา มืดมือค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับนกนี่แหละค่ะ อยู่กับอ่าเด็กๆ ส่วนที่โตก็โตไปค่ะ <laughs> ส่วนที่มาใหม่ก็นี่แหละค่ะ ทยอยโตขึ้นก็เปลี่ยนตะกร้าไป ไปเป็นอีก step หนึ่ง ก็เหมือนว่าอยู่อนุบาล อยู่เตรียมอนุบาล อยู่อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อนุบาลสาม เฮ้ย ม่วนขนาดพี่น้องเลย <laughs> ส่วนตุยก็มี ไอ้ที่กลับดาวนกก็มี อ่า ไอ้ที่อยู่ก็เลี้ยงกันไป ก็นี่แหละค่ะ อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง <laughs> สนุกสนานเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม ง่วงก็ง่วง โอ้ย บางวันก็นั่นแหละค่ะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่ายายไม่ได้ลงคลิปเนาะ เพราะว่า ใจจิตจ่อ ใจจดจ่ออยู่กับพวกเด็กๆนี่แหละค่ะ อ้าว เดี๋ยวก็ป้อน เดี๋ยวก็ป้อน เดี๋ยวก็ป้อนเนี่ย ตัวก็ตีดเดียวกันท่านผู้ชม เท่านิ้วก้อยเนี่ยมั้ง เพื่อจะโต แต่ในแต่ละ step step เนาะ สำหรับขั้นตอนการเลี้ยงดูนกลูกป้อนเนาะ มันก็ หนึ่งมันต้องมีเวลาให้ค่ะ สองมันต้องอดหลับอดนอนได้เนาะ ทำหน้าที่แม่นม ทำหน้าที่แม่ของเขาเต็มตัวนะคะท่านผู้ชม ก็คือว่าอยากให้เขาเติบโตแข็งแรงเนาะ เราก็ต้องใส่ใจ ใส่ใจที่จะดูแลเขาค่ะ อืม ที่เห็นวางกระดาษทิชชู่ทิชชู่เนี่ยก็คือว่าเราต้องการเช็ค เช็คค่ะ เช็คว่าน้องอึอึเป็นยังไง อึดีไหม กินระดับไหน กินขนาดไหนเนาะ อ่า สำหรับ อ่า วันแรกเลย มันก็มีเคล็ดวิธีของแต่ละฟาร์มไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับ อ่า นกบ้านน้องปลื้มก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม การเลี้ยงดูการดูแลก็ยายเป็นคน ดูแลทั้งหมดค่ะ สำหรับนกลูกป้อนเนาะ ส่วนโตก็โตไปค่ะ ก็ทยอยทยอย ก็ได้บ้านกันแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม โตมาก็ได้บ้าน บ้านที่อบอุ่นแน่นอนค่ะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มเนาะ สเต็ปการเลี้ยงดูก็จะประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม อ่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ่อตั้งแต่ แรกเกิดเลยตั้งแต่แกะออกจากไข่เลยเขากินกี่ซีซีเขากินเท่าไหร่ อ่า อยากก็จะทำคลิปนะคะท่านผู้ชมอยากจะทำคลิปแต่ว่า มันก็เจาะจงไม่ได้ค่ะว่ามันต้องป้อนเท่าไหร่เนาะ มันก็แล้วแต่ อืมแล้วแต่เหมือนคนนี่แหละค่ะกินจุ กินเยอะกินน้อย ให้เยอะก็ไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมตุยคามือมาก็หลายตัวอยู่ค่ะ <laughs> ง่วงนอนค่ะท่านผู้ชม <laughs> ตอนคืนมาง่วงนอนอ่ะ อืมต้องคอยระวังอ่ะ เผลอเผลอป้อนไปเยอะก็กินเอากินเอาอะไรประมาณนั้นนะกินเอาหม่ำมัมหม่ำมัม ชกเอาชกเอาอ่ะ อ่า กลืนไม่ทันสิ อ่า ตายคามือเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม <laughs> สำหรับนกมันนกปื้มนะคะ เราจะไม่ใช้อ่าสายปั๊มค่ะ จะใช้ลอดสลิงป้อนเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ยายไม่ชอบค่ะไส้กงไส้ไก่อะไรทั้งหลายแหล่นะไส้ยงไส้ยางนะ ยายชอบหลอดสลิงค่ะ อืม อ่ามาทำไมหัวเราะอ่าน้องตุย อ่ามันก็ต้องพึงระวังค่ะ จะคอยพึงระวังตัวเองตลอดค่ะ อย่าป้อนเยอะอย่าป้อนเยอะ อ่าป้อนเยอะแล้วแบบอืมจุกเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม เสียใจไหมเสียเซลล์เลยค่ะท่านผู้ชม เสียศูนย์เลยล่ะค่ะท่านผู้ชมอ่าน้องหักน้องแพง ตัวหนึ่งที่ตายไปค่ะ ตุยไปค่ะก็เลยแบบอืมร้องไห้ตามเลยค่ะ ตัวเล็กตัวเล็กค่ะเล็กกว่าปากกาอีกค่ะท่านผู้ชม <laughs> แต่ ใดๆก็คือว่าเราก็ต้องดูแลเขาค่ะ เมื่อเขาเกิดมาแล้ว ก็ต้องดูแลค่ะ ดูแลเขาจนกว่าเขาจะได้บ้านบ้านที่อบอุ่นค่ะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะคะไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ เราให้เฉพาะคนที่รักนกคนที่พร้อมจะเลี้ยงน้องนกนะคะ คนที่ชอบนกรักนกเลี้ยงนกค่ะ อืม แต่ถ้าผ่านพ่อค้าคนกลางเราไม่ให้ค่ะไม่ต้องติดต่อไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมไม่ขายให้แล้วค่ะ ไม่มีคนซื้อยายก็เลี้ยงไว้เต็มบ้านนี่แหละค่ะไม่ได้ซีเรียสค่ะ เนี่ยค่ะส่วนโตก็แยกไปคนละตะก้งตะกร้าโอ้ยสนุกมาเล่นขายของเลย สาเหตุหนึ่งคือไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปก็ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ยังติดตามรับชม คลิปของยาย ลงคลิปมาก็ ช่วยดูให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชม อ่ามันก็ไม่ได้ผ่านกฎหรอกค่ะแต่ก็ทำเพราะใจรักค่ะ ถ่ายถ่ายเก็บไว้ ว่านกบ้านน้องปลื้มนะ เป็นประมาณนี้แล้วค่ะ อ่า ก็พยายามตั้งใจว่าเออจะให้มันผ่านกฎ YouTube เนาะ แต่มันไม่ผ่าน มัน มันลดชั่วโมงการดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆยายก็ เออไม่ซีเรียสแล้วค่ะ อืม ทำ ทำเท่าที่ทำนี่แหละค่ะ อ่า เพราะว่าโทรศัพท์เราก็เยอะเกินก็เครื่องมันเต็มค่ะ <laughs> อ่า โตแล้วก็ชื่นใจค่ะ คนเป็นแม่นมมัน มันชื่นใจนะคะ ความสุขจุดไคลแม็กซ์ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชม เมื่อเขาโตมาแล้วเราเราเห็นลายค่ะ ลายเขาเนี่ย ลายเป็นแบบไหน เนี่ย มันมีความสุขตรงนี้แหละค่ะ ลายเป็นแบบไหน สีไหน สีเข้ม สีแบบ เอ่อ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มไม่ได้มีแบบขั้นแบบสีสูงสูงสวยๆแล้วค่ะ ก็เป็นนกบ้านๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นสายแก้มเหลืองค่ะ นกบ้านๆธรรมดา สายพันธุ์นอร์มอนธรรมดาก็ราคาก็ตามท้องตลาดนี่แหละค่ะท่านผู้ชมไม่ได้พงไม่ได้แพงอะไรหรอกค่ะ เอาแค่พออยู่ได้ เอาแค่พอแบบว่าเออให้น้องมีอาหารกินเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ยังให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ อ่า ส่วนนี้ก็คือว่าน้องได้บ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม ส่วนหนึ่งก็โตไปแล้วอ่า อ่า ก็มีลูกค้าหลายๆท่านก็มารับที่บ้านเลยค่ะ ยายก็ไม่ได้อัพคลิปไม่ได้อะไรแล้วค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ นำนกลูกป้อนเด็กๆนกบ้านน้องปลื้มมาฝากท่านผู้ชมเนาะ การเลี้ยงดูการอนุบาลโดยยายเป็นคนดูแลเองค่ะท่านผู้ชมก็นำมาฝากเนาะดำๆอย่างนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าพ่อเขาเป็นอ่า silver ค่ะ โตขึ้นสวยแน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ